สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยช่วงนี้ก็เป็นช่วงของคลิปเหตุการณ์การสู้รบบริเวณแนวหน้า โดยเหตุการณ์แรกนะครับก็เป็นคลิปจากโดรนสอดแนมของทางฝั่งยูเครนครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าในแนวต้นไม้มีรถบรรทุกของทางรัสเซียจอดแอบเอาไว้อยู่ครับ หลังจากที่โดรนของทางยูเครนตรวจพบตำแหน่งยานพาหนะของทางรัสเซียก็ได้มีการส่งพิกัดให้กับหน่วยปืนใหญ่ครับ เราจะเห็นว่ามีรถบรรทุกคันหนึ่งของทางรัสเซียที่จอดอยู่ในแนวต้นไม้เกิดการระเบิดขึ้น จากข้อมูลนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีด้วยปืนใหญ่ของทางยูเครน และการโจมตีในครั้งนี้ครับก็มีความแม่นยำคาดว่าการโจมตีดังกล่าว น่าจะทำให้รถบรรทุกของทางรัสเซียได้รับความเสียหายรวมถึงยานพาหนะใกล้เคียง โดยเหตุการณ์ที่2ครับเกิดขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอน โดยคลิปนี้นะครับถูกบันทึกได้จากโดรนของทางยูเครนท่านผู้ชมเห็นปืนใหญ่อย่าง D30 ของทางรัสเซียครับ ปืนใหญ่ D30 กระบอกนี้นะครับถูกวางกำลังบริเวณหมู่บ้านโคซาชีซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนีเปอร์แต่อยู่ในเขตของเคอร์ซอนนะครับเป็นพื้นที่ที่ทางรัสเซียเนี่ยครอบครองอยู่ณตอนนี้จะเห็นว่าอยู่ดีๆครับเจ้าปืนใหญ่ D30 ของทางรัสเซียก็เกิดการระเบิดขึ้น ก็คาดว่าโดรนสอดแนมของทางยูเครนน่าจะมีการส่งพิกัดให้กับหน่วยปืนใหญ่ของทางยูเครนและทำการยิงทำลายปืนใหญ่ของทางรัสเซียในครั้งนี้ การรบที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการยกพลขึ้นบกของทางยูเครนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ขนาดกองกำลังที่ใหญ่มากแต่การรุกของทางยูเครนทางตอนใต้นี้ก็มีการสนับสนุนจากหน่วยปืนใหญ่ของทางยูเครนเป็นหลักอยู่แล้วและการทำลายอาวุธของทางรัสเซียที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ปฏิบัติการของทหารยูเครนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ โดยเหตุการณ์ที่3นะครับก็ยังคงเกิดขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอนซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของทางยูเครนแต่เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบริเวณเมืองโอเลสกี้เมืองโอเลสกี้นะครับก็เป็นพื้นที่ควบคุมของทางรัสเซียณปัจจุบันโดยตรงโอเลสกี้นะครับทางยูเครนก็พยายามรุกคืบจากหมู่บ้านดาชีอยู่แต่การรุกภาคพื้นดินเนี่ยยังไม่ถึงตัวโอเลสกี้แต่ทางยูเครนนะครับได้มีการโจมตีทหารรัสเซียที่อยู่ในเมืองโอเลสกี้โดยการใช้พวกโดรนคามิคาเซ่โดยในคลิปนะครับจะเห็นว่าโดรนคามิคาเซ่ของทางยูเครนได้ทำการเข้าโจมตียานพาหนะของทหารรัสเซียบริเวณโอเลสกี้ก็ไม่ทราบว่ายานพาหนะคันดังกล่าวมีทหารรัสเซียอยู่ในรถหรือไม่โดยปฏิบัติการทางทหารของทางยูเครนในภูมิภาคเคอร์ซอนก็ยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ที่ 4 เหตุการณ์สุดท้ายครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอจากโดรนคามิกาเซ่ของทางยูเครน โดยในคลิปนะครับจะเห็นว่าโดรนคามิกาเซ่ของทางยูเครนนั้นกำลังทำการเข้าโจมตี ระบบป้องกันภัยอากาศของทางรัสเซียก็เป็นระบบต่อ ซึ่งระบบป้องกันภัยอากาศของทางรัสเซียคันนี้ครับไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมต่อต้านอากาศยาน โดยเจ้าระบบต่อนะครับกำลังเคลื่อนที่อยู่ และถูกโดรนของทางยูเครนเข้าทำลายครับ นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ